ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งเจ้าจับปลาอยู่ในซ้านี่พี่น้อง สากระเจ้าสากับน้ำท่วมเลยละ ปีแล้วเมื่อกี้นี่ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยปลามันยังลงเรือบ่ ลองเบิ่งดูพี่น้อง ปลากระเจ้าถ้ามันเหลือมันก็สิตัวใหญ่สับใด มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนักกระเจ้าก่อนมื้อนี้โอ้ลมมื้อนี้ลมคัก ลมคักขนาดเลย โอ้ โอ้ย ปลาเลี้ยงงอนี่ หรือมาอยู่เอง
ปลาเลี้ยงเลย
บ่น้ำบ่ท่วมบ่ซะ
ว้าย
มีอีกบ่ติ <laughs> ท่วมเลยแม่เนาะ
เอาเจ้าไปไกลเป็นบ่ได้นี่
โอ้ ไปเดี๋ยวนี้
พอครูมันที่ไปดึงมาแต่พูดว่าสัน
เออเผื่อไว้ เผื่อได้เผื่อเสีย
บ่แล้วอยากดึงแต่นี่ไปนี่
<laughs> ดึงแต่ใส่
ดึงแต่นี่ไปนี่รถบ่
เอาจ้อๆรถบ่
ดึงไป อยากเอาไปนี่
เครื่องกลางบ่ได้หรอเอาวางกลางนี่ลัดมานี่
ว่า ฮะ
หัวไม้ลงอยู่บ่
บ่มีไหม
บ่มีไหมติ ป่าเตอจะปล่อยลงนี่
ปลาบึกแต่ว่าอยากลองปลาบึก
โอ้จะเห็นปลาบึกโอ้เห็นเลยแม่เนาะยังอยู่ดอกปลาบึกมันบ่ไปน้ำท่วมก็ได้
ปลานิลหันยังอยู่แต่ว่ามันมื้อเช้านี่เขาก็เกลือแล้วนี่
บ่
เกลือแล้วบ่มาตัวนี้บานนี่
อ๋อเอาโอ้ถ้าเบิ่งปลาบึกก่อนนะใหญ่เติร์บ่จับเบิ่งจักเทื่อแล้ว
อันปีกายนี่หันประมาณ4 โล
ปีกายนี่ได้4 โล ปีนี้ก็เพิ่มอีกโลนึงหรือ2 โลเนาะเอา
ตัวเทิงหัน10 โลแล้วตัวเทิง
อยู่ซาเทิงอะบ่โอ้ได้ไป10แล้ว ปลา10 โลแล้วบัดนี้เอา เบิ่งดู
มันเอาไป
เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นั่นเด้อระดับไปว่าเขาไปทอดต้นหันได้สั่น
เออ
ตัวละ6 โล
โอ้เบิ่งปลาบึกก่อนมือนี่
มันได้ถึงนั้นมันเลิก
มันบ่น่าสิหนีนะเนาะน้ำท่วม
จังหวะนี้ละปานินหันยังอยู่ปานินหัน
แต่ป่าในอื่นมันยังให้เนาะท่วมมันก็ท่วมบ่หลายแต่ว่า
โอ้โหผู้ด่าวิลิบเป็นคู่เลยคุณ
ฮะ คนคู่นั่นรีบเลยตี โอ้
ปานินหัน
มันสิยังบ่สั่น
นั่งหลาย
แม่นมันไปแล้วบ่ เอาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ต้องได้กินแน่มื้อนี้
มาลองมึง
บ่ได้เห็นตำจักตู่
ว่ามึงรู้มันจะได้จักตูอยู่บ่ มันห่างแต่เท่าใดมอง18มันบ่ธรรมดาเลย18 เซนปลาบัก 3-4 โลเด้มันยังคา ตำเลยบ่
บ่ตำวะ บ่ได้ตำจักเทื่อเด้นี่
โอ้ยมันยังไก่อยู่บ่ โอ้
บ่ถ้ามันต่ำมันเนี่ยมันสิต่ำอยู่แคมข่าวไปได้บางมาเก๋บางหัน
แม่นเหรอ
ได้เขาเห็นเขาเก๋
ปลาสูงปลาไปสูง
มัน
เอาค่อยตอดนั่นแหละ ตอดเบิ่ง นั่น โอ้เพื่อสิลากฮอดได้นี่ได้
บ่เป็นหยัง
ไก่เติบ
บ่เกินครับ
กวางเติบเนาะอันซ่านี่เนาะ
โอ้
กินยากได้ครับมันกวาง <laughs> ซากวางนี่กินยาก จับปลายากนอกจากสูบอย่างเดียว
เพราะว่าหมอบอกปานางมาเลี้ยงรุ่นนี้เลี้ยงได้ก็ต่อ
ได้แหละน้ำแบบนี้
โตมันเลือกแล้วมันก็กวก โอ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่
เฮ้ยตำเลยบ่
ปูอยู่บ่
บ่
เป็นแต่ตัว
โอ้นึกว่าต่ำเลย
มันแห้งหูจักมอง
โอ้ยมันก็หูจักเลยเนาะ <laughs> พูดแล้วมันไปอยู่พูดแล้ว มันหนีมองเลย
เขาได้ตำจักตัว
จ่อพูดแล้ว จ่อพูดแล้วมันจะสิต่ำ
นี่เขาติดต่ำบาทหนึ่งมันนะรอดไปเลย
รอดมันแหล้วค่อยว่ามันห่างวะ รอดมอง
มันต่ำแก้มฝั่งอะไร
ทำ
หยุดบาทเดียว
จำอยู่หันเลย จะได้ อยู่ภาคควันหัน
ทำอยู่บ่
ตำอยู่
ตำอยู่
ตำ
ตำบาทเดียวหรือหลายบาท
เดียว
โอ้ยคันตำบาทเดียวมันจะไปขึ้น <laughs> มันสิได้ <laughs> คันดึงมือเลยแม่นอยู่
ยิบยิบยิบ
ว่าจะเห็นปลาบึกตัวนั้นเราบ่เห็นอีหลีนี่บ่ดื้อมันข้ามวะปลา
ข้ามไปปลานี่หวะ ผิวน้ำสิ
มองมันจมโพดเลยเนาะ
โอ้ก็น่าสิตื่นมาเลย มาฮอดที่เลย มองบ่เห็น ตำจักตัว รุ่นปลารอดรอด แสดงว่ายังปลาบึกนี่
บ่ยัง ไปเบิดเลย
ไปแล้วแหละเนี่ย
ฮะดิฮะดิฮะดิเด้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 
รอดบ่
ปลาหยังปลานิลฮะดิบ่รอดดอกรุ่นนี้
บ่รอด
โอ้ยนี่รอดก็บ่กินหัวแล้ว
เอาขึ้นเลยอ๋อนี่
โอ้ยก็เอาขึ้นแล้วแหละเนาะ
บ่ขึ้นสิ
ดิโอ้ได้2 โลเนาะ
ต้นนี่ก็ตอนนี้
2 โลได้อยู่
โอ้ใช่ปานนี้ใจตั้งไว้ต่ำ
จมอยู่ว่ะ
เฮ้ยมันจังแม่นตัวใหญ่
ถ้ามองเก้าหัน
อุ้ยหลายปลารุ่นนี้
2 โลเลย
อ๋อ2 โล
หลายมันไปใส่เบิด
มันบ่ถึกยังมันข้ามเบิดจังหวะยังดีนะแม่มันอันมานำตัวนี้นี่ เป็นจังบุญแหละมันมานำนี่
บุญหลายแล้วมัน
เอ้ยบุญหลายแล้วเพิ่นมานำ
ตาเกีย
เจ็บเจ็บ
ใส่ละบาท
มาเอาหมอขึ้นหกเขานี่
เอามอง16 บาทนี่
มาเบิ่งขาเธอดู
เอามอง 12บ่
โอ้ ใหญ่เนาะ
มัน
โอ้
ลอง
อิ่มหลายคนอยู่ได้เลย ตัวใหญ่เลย
เพราะเขาแกนพวก
พูดน่ะ
ตัวใหญ่ที่ได้มาอยู่เลยนี่
มันมองคือ
นะ
นั่นน่ะมันจม มันมอง
มองจมให้มันเลิก
ถ้ามันได้ 50 ตา
โอ้ยกขึ้นบัดนี้
ยังมีความมั่นใจกว่านี้อยู่
เบิ่งได้มือได้เพิ่นนี่สำคัญอยู่ได้
มันบ่เป็นถุงใส่เลย
เงือบดีๆเด้อ
จกดีๆอย่าให้หลุดมือ
ถ้าเขาดึง
อย่าให้หลุดมือเด้อ คันหลุดแบบบาดโลดได้เพิ่นนี่
มันดิ้นเด้
จกปากพร้อม
ตัวจะไปจุก
เงียงหลังมัน
เออนั่นแหละ
ตัวจะไปจุกมันซะ
เงียงหลังมันน่ะ
อันตรายเลย
เอายกเลยบาดนี้ได้บาดนี้
ได้เลย
บ่มีหลุดพุระไปเอาไป ปลาโทเกลือขี้ตมออกลอก โอ้เอาลองมึงมอง16 บาทนี่ ปลาโท ไปเบิ่งสาหน่วยนั้นดูบาทนี่เอามอง16ลากสาหน่วยนั้นบาทนี่ สาหน่วยนี้เห็นแล้วปลา โตใหญ่ สาหน่วยนี้มันที่ใหญ่สำใดเบิ่งดู เลิกอยู่บ่หน่วยนี้ก็ได้ เลิกเติบบ่
แต่แล้วจะย่างทำได้บัด
เออย่างยากได้บาทนี่ เลิกเติบบ่ลุงป้อง อ๋อ ได้แท้เนาะตาสวยเนาะวันนี้เนาะคันคนลงแล้วได้โลดแม่นบ่
ได้
อ๋อเมื่อกี้นี้บ่ลงคนบ่ลงคนหนาว
คนย่าน พญาโตเราบ่ขึ้นเลยเด้อบัด
เอ้ย
อยู่หั่นแหละ
ขึ้นแล้ว
แต่มีราคาให้มันมันขึ้นมัน
เออเอา โอ้สิเอาขึ้นฝั่งนั้น
เออเอาขึ้นลุกนะ
อ๋อ
เอาปกปลานิ่นอะไรนี่8 ตัวปีนี้ได้นะมัน
จะดึงเอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ดึงแล้ว
กลาง
กลางไว้
โอ้กลางไว้เหรอ
กลางรัดปลา
โอ้
ฮะ
มาเอฟใส่คนบ่อาบน้ำซื้อ
ไปข้ามไปบกฟากนั้นก็ซะ
วันนี้
หมู่นี่ไหล
โอ้
ไหลลัดอ้อมป่ายาง
ปลาแถวนี้ท่วมหมด
นี่เท่านั้นได้ ป่ายางทั้ง4-5 แถวกันนั้นเบิดเลยหั่นนะเม็ดจะไปเขาพูดพี่น่ะท่วมฮอดแถวพูดอ่ะ
โอ้
ทางตั้งอยู่พูดอ่ะ
โอ้ยกระสะพอมาแล้วมันบ่อยู่สันป่า
ข่อยว่ามันบ่อยู่ ข่อยเห็นปลานี่มันแล่นไล่ออกไปพูดเล่นยางมันเอาไป
เออ ไว้ไปอะไรเนาะ โอ้ยางไม่บ่ได้กรีดตัวนี่มื้อเช้านี่ อยู่บาดนี่ จ่อเลยเด้
มาถึงบ่เห็น
คือยังบ่เห็นจักตัวอยู่ซะ
ยังบ่เห็นมาจากตุ่มเลย
ว่ามันสิบ่ดาบมันยังดาบมัน มามันเข้าเผาซื้อดอกอันนั้นก็มันสิอยู่หั่น แล้วเพิ่นก็แลกเป็นนำกันนั่นแหละ
บ่มีบ่มี
บ่มานำ
บ่มาบ่มา
มีอยู่แต่พุ่นแหละป่าบ่
มีอยู่พุ่น
ยังเหรอ
ยังสู้นี่บ่
ตีนหัวนะ
ตีนกูบ่ยังไม่
โอ้ฮะดิ ฮะดิโอ้คุณ โอ้มันใหญ่เท่ากันอยู่เนาะตัวปลา
เบิดเท่าไหร่
โอ้ยมีตัวเดียวนี่ โอ้ 2 กิโลตัวนี้ก็ได้ พ่อมันใหญ่กว่าอยู่พุ่นได้นี่ มามา โธ่ โธ่ไปเอาเนี่ยไรนี่มาเอาไหม
เอาเลยเอาขึ้นไปทาง
ขึ้นเทิงเลยบ่เอา
ทั้งคุณบดทานมุดแล้วทั้งหมดนี่บ่มุด
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงมอง
มันเป็นพิซซ่าเลย
โอ้โอ้ว่าสิบ่ได้จักตู่ได้นี่เนาะ ยังได้อยู่เนาะ เออใหญ่ขนาดปลานิลนะนี่ ใหญ่เนาะ เลี้ยงมาหึงเลยเด้หึงข้านี่ โอ้ยปลาเรือมันหนี นี่น้ำมาท่วม ถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็สิไข่ดอกหวะ เอ้ย
หาป้องออกบ่ได้บาด
เอา หันแล้ว ก็คือลากไปเต็กมันสิบ่ตกน้ำมึงบ่
น้ำแน่นอนพวกนี้
เออ
แต่แม่ก็บ่เคยตกน้ำกัน
เออเอาปีนเอาปีนเอา
ปีนเอา
ไล่ไปไล่ไป
โอ้ยแล้วแล้วนะบ่ให้เฮ็ดนี่
บ้านี่ดิจกไปนะไหม นี่จกไปจกไปไล่ไปเรื่อยๆฮะดิ เว้ยเอา จกปาก
ลงอีกแล้วไป จกนี่เอาที่กกนะอย่ามันดิ้นนะมันบาดมือดิ
บาดแล้วพูน
ทิ่มไปเลย
ป้าโถ เอ้า ใหญ่คักเนาะ ปลานี่ใหญ่อันนี้โถ
ผู้ใดจะเอา
นี่ลึกอันนี้
เดี๋ยวเอาเตา
เอา สองตัวแล้วบาดนี้
มาให้มีถ่านอยู่ไหมเนาะ
มีเบิดครบอยู่ดิ
มาเบิ่งเอาอีกรอบหนึง มอง14เส้นบาดนี้ เมื่อกี้นี้มันมอง18มันห่างเกิน มอง14ดูบาดนี้ ว่านั้นเอาฝั่งทางนั้น ตาหน่วยนั้น ได้ตัวหนึ่งห่างก็ได้ อันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งรอบแรก ถึงรอบนี้ดูบาทนี่มอง ถี่ออกมาอีกเอามอง14เซนบาทนี่ มาทดลอง น้ำมันเลิกอีหลีได้
หมดปัญญามันต่ำนะผาก
นี่เด้ตัวนี้ก็ได้
โอ้ตีนผมนี่
บ่
โอ้ยจวดกันแล้ววะนี่ <laughs> ตัวกันแล้ววะนี่
สิเกีย
ติดเลยบ่เลยนี่บ่ติดมองเลยบ่เลยนี่
บ่ติดได้
โอ้ยเดี๋ยวแล่นโอ้ยปลอมจม
มันเฟื่อน
อ๋อสุพอมันบ่ต่ำ
มันบ่ต่ำได้โว้ย แต่ว่าค่อยดึงค่อย
ถุงไปโอ้ กูยันเละ
มันเพื่อเพิ่งแล่นขึ้นพี่ละฟังพี่เลย
เอาตอดตอดปลอมบ่
บ่
ตอดข้าวบ่
ตอนตีนที่
ตีนโอ้
ปลายมันเซลเลยอีกมันจะได้กินเลย
นี่หมอเป่าเซลอยู่
เออ
โอ้มุดแล้วเพิ่นน่ะ
มุดลองเบิ่ง
เป็นไงล่ะพ่อครัว
เรียบร้อยแล้วเด้
กินอิ่มหมดแล้ว
เรียบร้อยเลยเด้
ลองเบิ่งตีนมอง
เป็นเอาปลาไว้นะเป็นปลาไว้นะ
โมแม่น
มันก็น่าได้ถามแต่มันอยู่เลย
เพิ่นสิหือตีนมองขึ้นมาแล้ว
แม่นอีหลีนะแม่
ดากมองมันยังอยู่พี่
เอ๊ะ อันดี
อยู่
อันดีมันเป็นถุงไหมเนาะ
เห็นแล้วก็โตเลย
เหมือนเห็นอย่างซูนวงหนึ่งบัดนี้ก็บ่เห็นจ้อยนะ
เห็นครับโอ้โห เอาเท้าตีนเอาเท้าพอขึ้นอยู่ที่
บ่มองทางนั้นมันบ่ทันได้ขึ้นมา
เอาบ่
มันยังเป็นถุงไก่
เอา
ย่านไปแล้วเฮาคุบเอาสิทุบเฮ็ดตาไคเนาะ
อยู่
เขาว่าน่าจะคุบเอาให้หมอนี่ เอาปอม
มันเรื่องล่างเรื่องล่างอยู่นะตีเนาะบ่อยากคุมแฮง
เงี้ยครับปักเลย
อยาก
ใครอยู่ดอกใครก็ปลาดุกอยู่ดอก
มันคือว่าอยู่ถึง
ปลาดุกก็จะคุบปลาดุกปลากด
ปล่อยนี่ล่ะมันอันนั้น เดี๋ยวมี
ปลอมทางนี้จมขนาดนั้นมานี่ ยกขึ้นนี่
นี่ดิ
ขาด
ขาดเลย ตับเลย
ตับเลย
มันดิยังมันดิ
โอ้ดีดี อุ๊บอุ้มเอาอุ้มเอา
อย่าเขาได้ยังขึ้นนั่นคนอยู่นั่นตัวนึง
อันนี้ อันนี้
ได้แล้ว
เอ้า
ได้แล้วตัวหนึ่ง งาน โอ้2 กิโลได้อยู่ดอกปลาตัวนี้
ตัวเดียวหั่นล่ะ
บ้า
กระตับในนี่แหละปลาถึงมอง
นั่นเฮานี่นะตัวนึงพี่นี่
จะรุ่นเดียวกันมั้ย
เออ ฮะดิฮะดิ
โอ้ยเกือบต่ำกู
โอ้ยปลาบึกบ่
บ่
ปลานี่แล้ว
บ่
ขาดไปเลย
ฮะดิยังอยู่ติดแล้ว
เอาโอ้ไหม
พอดีติดมองแหละรุ่นหมู่นี้เนาะเอามาเออ
เอาดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเลย จับนี่อันนั้นก็ได้รถนั่งเบิ่งกันอยู่ซื่อๆเฮ้ย
เอา
นี่ล่ะเอาซาวขึ้นไปจังซี่นะเอาขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะ
หมดเลยบ่บาดนี้
ยัง
ว่าเบิดนั่นแหละ
บ่ มัน
เอาว่าเบิด
อ๋อ
บ่มันอยู่ทั้งตัวเพิ่นบ่เฮ้ย
เอาหนา
นี่ก็แม่นเลย
เอาอันนี้ได้อีหลีเนาะ กุ้มอยู่เนาะ
อยู่ทั้งตัวพุ่นนะ
เบิดแล้ว
บ้านเฮาฝั่งนี้ล่ะเนาะ
โอ้ฮะเดแม่นี่ลีฮะเดอยู่ในมองยังอยู่ในมองฮะเดเด
รอดไปแล้วบ่
ยังอยู่ในหุ่นมันเลาะอยู่ไหม มันเลาะอยู่
ฝั่งพี่น้อง
เลาะฟังอยู่ในห้องพี่
มันลอยขึ้นฝั่ง
ขนาด
เห็นฮอดตู่
แต่ว่ามันระวังมันฝั่ง
แต่หาก
ระยะมัน
อยู่ซานี้บ่อ้วนคือซานั้น
นี้คุย
ตัวปลา
ยังเห็นตัวอยู่บ่วัง
เห็นอยู่ไสล่ะ แล้วก็ไปซื้อนี่ล่ะ ปลาอยู่คานี่บ่เห็น
บ่เห็น
ก็เด้เด้ยังเลาะอยู่ดิเอาแม่คุบแม่ตู้ อะไร
พูดอ่ะ
ตำ <laughs> อดีฆ่าเลยดิป่านนี้ อยู่เลย
มันบดต่ำง่ายๆเลยเนาะ
โอ้ มันบ่ง่ายเท่าใดเด้เอาแม่ยื้อเอาแม่ ยื้อเอายื้อเอา
ปีนแล้ว
มันปีนเลยได้ เอา โอ้
มันหัวรอดออกนะ
บ่หางมันออกมาแล้ว
เอา ไปบาทนี้หมดบาทนี้
เมื่อออก
เออ สามตัว สามเป็นห้าเอา
ละเลิงอยู่เนาะ
พอกินดอกบาทนี้เนาะ
มันสิรอดตั้งแต่เขาดึง
งาน หมาบาทนี้ ปอโอ้โห โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า ป้าโทษสองตัวนี่ก็เอาปลาไหลบาทนี่
อ้วนกว่ากัน
ฮะตัวนี้เนาะ โอ้ใหญ่ขนาด
ฟ้าใหญ่หันนะแม่
เออ
ฟ้าใต้หันบ่ใหญ่เฮาได้ซาเกลือมันมา
นี่ ตาเทิงนั่นนี่ตัวใหญ่
ตัวสาเทิงนี่หันใหญ่
โอ้ใหญ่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 โอ้ยสิได้น้ำมาท่วมเนาะ
โอ้ยหาน้ำหมดท่วมนี่บ่ค่อยเว้าเลย เขาซื้อด่างมาอันเจ็ดบักเคยมาให้เพิ่นอันแถวขึ้นบ่ต้องแถว
แม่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 
เดี๋ยวเงินใส่มาแพ้มันแท้เพิ่นเว้าหั่น เขาเราไปแถวมองมันต่ำหั่น
โธ่
มันก็ไปเบิดแล้วหมอเขาเห็นมันไหล
ในการส่งตัวนี่ก็ได้
เข้าป่ายางพุ่นน่ะหลุดๆเฮ้ย
นั่นน่ะ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ